สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบ พฤศจิกายนปี หกหก นะครับ วันนี้จะวางแนวทางลาวพัฒนานะครับ ให้คอตำลาวเหมือนเดิม ก็ถ้ามีเวลาก็ต่อให้ด้วยที่ฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาของพี่ชายใจดีนะครับ แล้วก็บ่าวสารคามควบคู่กันนะครับ ควบคู่กันเลย เหมือนคลิปก่อนนะครับเนาะก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ ก็อย่ามาเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ เป็นแนวทางเหมือนเดิม ถ้าชอบก็จัดนะครับ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ มีถูกมีผิดเข้ากันไป ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับ ก็เป็นไปไม่ได้นะครับเนาะ ถูกผิดเข้ากันไป <coughs> เข้ามาแล้วถ้าไม่ชอบก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะ ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาคลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวที่สวนบางกระเจ้าเหมือนเดิมนะครับ ชมธรรมชาติสวยๆนะครับเนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์นั่งกินขนมนมเนย ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับ เหมือนเดิม ที่เก่าเวลาเดิม สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับทำงานเลย ใส่ปิดแต่จมูกนะครับเนาะ หายใจไม่สะดวก หายใจไม่เต็มปอด ก็ออกมาที่ธรรมชาติก็หายใจได้เต็มปอดนะครับ ไม่ต้องใส่ผ้าปิดจมูกอะไรก็สบายนะครับ โล่งเลย ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับเนาะ ก็ได้แนวทางไปด้วยในตัว เผื่อบางคนไม่ได้ไปไหนมาไหนนะครับเนาะ ไม่ได้เห็นอะไรก็จะได้เปิดหูเปิดตาไปด้วยกันนะครับ ประมาณนี้ ก็ก่อนอื่นดูผลของลาวพัฒนาเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับเนาะ เมื่อวันพุธที่แปดที่ผ่านมา แนวทางเลขหกตัวนะครับ มีห้าเจ็ด เจ็ดเก้า สามเก้านะครับเนาะ เจ็ดเดือนดีนะครับเนาะ เจ็ดกับเก้า ห้าเจ็ด เจ็ดเก้า สามเก้านะครับ สองตัวล่างก็เจ็ดเก้า สองตัวบนก็สามเก้านะครับ ถ้าสามตัวก็สามเก้าสามเก้านะครับเนาะ เก้าสามเก้า ถ้าสามตัวแนวทางของพี่ชายใจดีก่อนนะครับเนาะ พี่ชายใจดีก็ได้ไปเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับ ตัวกลับนะครับ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า พี่ชายใจดีให้เด่นเก้านะครับเด่นเก้ารองหนึ่งก็เข้าตัวเด่นเลยนะครับเนาะแม่นมาก จับคู่ให้สามศูนย์ สามหนึ่ง หกหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับ ก็เข้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ด ได้ล่างนะครับเนาะ เข้าตัวเด่นเลยตัวเน้นเลยนะครับเนาะ ตัวเด่นเด่นเก้านะครับเนาะได้เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดได้ล่างนะครับได้ล่างไป ส่วนมาที่บ่าวสารคามนะครับของบ่าวสารคาม เด่นสามรองสองนะครับเออเด่นสองรองสามนะครับ เด่นสองเด่นสาม เด่นสองรองสามประมาณนี้ จับคู่ให้ก็ สองห้าสองหกสองเจ็ดสองเก้านะครับ ก็สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าก็ได้สามเก้าไปนะครับแล้วก็ได้มนไป ตรงๆเลยนะครับเนาะแต่เน้นไม่เข้าเน้นไม่ตรงนะครับเนาะเน้นไปที่สองหกสองเจ็ดสามเจ็ด ยากนะครับเราเข้าตัวเน้นถือว่ายากมาก เข้า หอยเข้ายังยากเลยครับเนาะผิด เราเขาปิ่นไปปิ่นมานะครับเนาะ จับทางยากนะครับบางทีแต่เราก็ฟุกได้มาสองงวดติดนะครับเนาะใครตามก็ดีจะด้วยนะครับใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม วันนี้ก็ลงทุนลงให้อีกเหมือนเดิมนะครับใครชอบก็จัดเหมือนเดิมนะครับเนาะแนวทางของ พี่ชายใจดีแล้วก็บ่าวสารคามควบคู่กันเลยนะครับ ไปที่ พี่ชายใจดีก่อนนะครับเอาของไปที่บ่าวสารคามก่อนก็ได้นะครับเนาะ บ่าวสารคาม วันนี้ลาวพัฒนาเด่น สามเด่นสี่นะครับ จับคู่สามศูนย์ สามหก สามเก้า สามแปดนะครับถ้าสามมา ถ้าสี่มาก็สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับ เน้นเลยที่สามเจ็ด สามแปดแล้วก็สี่แปด สามเจ็ด สามแปด สี่แปดนะครับตัวเน้น ชุดสามตัวก็สอง สาม เจ็ด สอง สาม แปด สอง สี่เอ่อ ห้า สี่ เจ็ดนะครับแล้วก็ห้า สี่ แปด ก็เน้นไปที่ชุดสามตัวนะครับเน้นไปที่ห้า สาม เจ็ด สองไอ้สอง สาม เจ็ดนะครับ สอง สาม เจ็ด สอง สาม แปดแล้วก็ห้า สี่ แปดนะครับ ลาวพัฒนาบ่าวสารคามนะครับเนาะ ส่วนของพี่ชายใจดีนะครับพี่ชายใจดี เด่นเก้าเหมือนเดิมนะครับ พี่ชายใจดีเด่นเก้าเด่นเจ็ด เด่นเก้ารองเจ็ดประมาณนี้บนล่างนะครับเนาะ จับคู่ให้หกคู่มีศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง แปดห้า เก้าสอง เก้าห้า นะครับ พี่ชัยใจดี หกคู่นะครับ หกคู่ หกคู่ก็เน้นไปเน้นไปให้ที่เจ็ดสอง เก้าสอง เก้าห้า นะครับ เจ็ดสอง เก้าสอง เก้าห้า เน้นให้สามคู่ ส่วนชุดสามตัวนะครับ ก็มีลุ้นสามชุดนะครับ มีเจ็ดเก้าห้า ห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าสอง นะครับ สามชุดนะครับ จัดได้เลยพี่ชัยใจดี ก็ครบถ้วนนะครับแนวทางของพี่ชัยใจดี แล้วก็บ่าวสารคามนะครับเนาะ ใครชอบอันไหนก็จัดได้เลยนะครับเนาะ จัดได้เลยเทียบแนวทางของพี่ชัยใจดีก็จัดเลย พี่ชัยใจดีน้อยคู่ดี ลงทุนไม่เปลืองงบก็จัดได้เลยนะครับเนาะ หรือชอบของบ่าวสารคามก็จัดได้เลยไม่ว่ากันนะครับเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะเข้ามาแล้วไม่มีตัวชอบเลย ก็ชมเพื่อความบันเทิงไปนะครับเนาะ ชมเพื่อความบันเทิงไป รอวันจันทร์หน้านะครับเนาะวันนี้วันศุกร์แล้ว ก็รอวันจันทร์หน้า ถ้าตัวเลขเป็นถูกตาถูกใจนะครับ ประมาณนี้ ดูที่จะเป็นยังไงครับเนาะ ลาวพัฒนาได้มาสองงวดติดนะครับ สองงวดติด จันทร์กับพุธเลย จันทร์ได้สองเด้งเลย บนล่าง พุธก็ได้ไปเด้งหนึ่ง ดูวันศุกร์จะเป็นยังไง จับทางได้ไหม จะเข้าต่อเนื่องไหม ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ลุ้นไปด้วยกันเลย ลาวพัฒนาวันนี้นะครับรอบสองทุ่มนะครับลาวก็ลาวมีเยอะนะครับเนาะลาวโน่นลาวนี่นะครับ หลายอย่าง วันนี้ไปที่ลาวพัฒนารอบสองทุ่มนะครับเนาะ สองทุ่มหรือสองทุ่มสิบห้าประมาณนี้ ถ้ารอบอื่น ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีดวงเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีดวงเหมือนเดิม ไม่มีดวงไม่มีโชคเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่สองทุ่มสองทุ่มสิบห้านะครับเนาะ ลาวพัฒนาน่าจะดูดีนะครับเนาะคอตำลาว ส่วนรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีดวงไม่มีโชคเหมือนเดิม ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะถ้ามีเวลาเดี๋ยวต่อให้ที่ ฮานอยเอ้ยฮานอยนะครับเนาะถ้ามีเวลา วันนี้แค่นี้นะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ